สวัสดีครับ วันนี้มา เปิดแบ่งวัวครับ มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลย ตัวนี้เป็นลูกสาวของ SK433 นะครับ ท้องกับ KF31 ได้8 เดือน ลูกที่2ในท้องนะครับ ส่วนสูงอยู่ที่145ประกันท้องประกันตำหนินะครับ มาดูฝั่งนี้กัน นี่นะครับ เล็บสวยครับ แข้งขาใหญ่ ตัวนี้เปิดแบ่งอยู่ที่ 55,500 นะครับ ส่งฟรี100 กิโล สวยครับแม่นี้ เนี่ยตัวต่อไป เป็นแม่ลูกนะครับเดี๋ยวดูแม่เขาก่อน ตัวนี้ ลูกเขาเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนสูงอยู่ที่145ครับ นะครับต่อไปเดี๋ยวไป ดูลูกเขากันนะ นี่คือตัวลูกนะครับ เป็น ลูกของ KF72 นี่นะครับ ลูกเขา ลูกตัวผู้นะครับอายุ3 เดือน แม่ลูกคู่นี้เปิดอยู่ที่ นี่นะแม่นี่ แล้วก็ลูกเขา เปิดอยู่ที่ 45,000 นะครับส่งฟรี100 กิโล สวยมากครับลูกเขา เหมาะสำหรับเป็นพ่อพันธุ์ได้เลย ไปเป็นแม่สาวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกของแม่ ฝั่งนู้นนะริมนู้นนี่ครับ นี่แม่สาวอายุ17 เดือน ผสมกับ KF31 ไปเมื่อวันที่19 กรกฎาคมนี่ครับ ตอนนี้เปิดแบ่งอยู่ที่ 40,500 บาทครับ ส่งฟรี100 โลครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ